สวัสดีค่ะ มาตามกันต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ถึง จังหวัดราชบุรีแล้วนะคะ แต่พิกัดนี้ยังไม่ถึงนะคะ พิกัดที่เราจะไปนะคะเหลืออีกกี่กิโล
สี่โล
อีกสี่กิโลนะคะ จะถึงเป้าหมายนะคะ
ร้อยเมตร ใช้สองช่องทางซ้ายเพื่อใช้ทางออกถนนหมายเลขสี่ไปทางราชบุรี
ชิดซ้าย โอ้ วัดหยังอยู่เทิงนั้น มีวัดพร้อม วัดอยู่เทิงภูเขา
ใช้สองช่องทางซ้ายเพื่อใช้ทางออกถนนหมายเลข
ฝั่งนี้ก็วัดมีภูเขาคือกัน โอ้ อันนี้วัดเทิงภูเขาของแท้ โอ้ดี
อีกสี่ร้อยเมตร เลี้ยวขวาที่ทางแยกห้วยไผ่เข้าสู่ถนนหมายเลขสามสองศูนย์แปด
ระหว่างทางนะคะ เราก็มาเจอทีมงาน ไม่รู้ทีมงานไหนนะคะ ไม่รู้จักหรอก แต่เขาพูดเนอๆนะคะ ไปแวะห้องน้ำเจอกัน
หมายเลขสามสองศูนย์แปดสาม
เขาก็น่าจะไปเหมือนเรานี่แหละ น่าจะไปเที่ยวกัน โอ้ ย้อนแสง แสงย้อน ย้อนแสง โอ้ยบอกบ่ถือ แสงสะท้อน นี่ขั้นนี้ละมั้งรถตู้นะ
แม่นบ่
ถ้าคุณจำว่าผิด ช่างกุ้ง บุญว่ารถคันข้างหน้านี่น่าจะไปที่เดียวกันกับเรานะคะ
โลแปด
ฮะ
โลแปด
โลแปดขีด
อืม
โลแปดขีดป่ะนะ อีกหนึ่งกิโลนะคะ กับอีกแปดเมตรบ่ <laughs> เป็ดเหรอแปดร้อยเมตรนะคะทุกคน
แปดร้อยเมตร
ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วค่ะ อันนี้ก็จะตื่นเต้นนิดๆนะคะ เราไม่เคยมาเนาะ ก็สิตื่นเต้นแน่ล่ะพี่น้อง มันบ่แม่นแถวเขตบ้านเฮาเนาะ มาไกลมาเหยียบถิ่นเพิ่นจั่งใดก็ฝากเนื้อฝากตัวแหน่เด้อจ้านำก้นรถคันนี้ล่ะข้อยคิดว่ารถคันนี้ไปแท้ล่ะ เขาเลี้ยวใส่เราเลี้ยวนำเขาเลย
ร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
เขาเปิดไฟเลี้ยวบ่
บ่ทันได้ฮอดหม้องเลี้ยว
บ่ <laughs> แต่อุ่นว่านี่มันอยู่ติดๆเขานี่นี่นี่ละนี่
นี่เด้เห็นแล้วนี่
เอาถึงแล้วทุกคน ทุกคนถึงแล้ว
นี่เด้
สนามอะไรนะ
มิตรผล
ฮะ
มิตรผลสเตเดียม
มิตรผลสเตเดียม มิตรผลสเตเดียมนะคะ
เลี้ยวซ้าย
อีหลีเพิ่นเขาก็มาคือเฮานี่ล่ะ นั่นเด็กเขา
เข้าไปได้บ่เดี๋ยวหาถือเครื่องดื่มมัน
นี่นะคะทางเข้า
โอ้ โหโอ้โห
เดี๋ยวเราไปหาซื้อเครื่องดื่มก่อน บ้านเขาเจ้าติดเขา นะพี่น้อง
ร้านค้าดีแล้ว
เดี๋ยววุ้นจอดซื้อเครื่องดื่มแป๊บนึง ซื้อเครื่องดื่มใส่ถังแล้วนะคะ ตอนนี้ตีเล็กกำลังจัดระเบียบถังอยู่ ซื้อเครื่องดื่มหมดไปเมื่อกี้ห้าร้อยนะคะ ซื้อเครื่องดื่มตั้งแต่เดินออกขับรถออกจากบ้าน เติมน้ำมันหนึ่งพัน ซื้อเครื่องดื่มหมดห้าร้อยแล้ว ยังไม่ได้รวมขากลับไปนะคะ ค่าใช้จ่ายแต่ละรอบนี่ก็เยอะนะ <coughs> ทุกอย่างต้องมีการลงทุน แดดฮ้อนเนาะ
อืม
เนี่ย
ก็ให้ไปจอดรถได้ละ
เขามียามอยู่อย่าบ้านนอกหลาย
สวัสดีครับผม
นี่ต้องมาจอดในร้านครับ เนี่ยมันบังคับเลยครับ ตรงไปเลยมันบังคับเลยเลี้ยวซ้ายอย่างเดียวเลยครับ
อ๋อ
ไปจอดร้านข้างหลังเลยครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
งานเริ่มหรือยังครับนี่
เริ่มหกโมงครับ
หกโมง
ครับห้าโมงคนก็หมดแล้ว
คือว่าห้าโมงคนก็หมดแล้ว
คนก็เข้ามาหมดแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ ว้าว อลังการงานสร้าง นี่ช่วงเก็บภาพนะคะ โอ้ มีบรรยากาศนะคะ โอ้ รถหลายแฮง รถเยอะมากทุกคน
เราไปยกพื้น
นี่ เสียวุฒิ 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 เสียวุฒิดินด่วนโอ้ นี่รถแห่ ที่เขาบอกว่า เขาบอกว่าอะไรบ้าง ใหญ่ที่สุดป่ะ ในประเทศ
โอ้นี่กำลังลงเทรลเลอร์ โอ้ สุดยอด นะครับ ที่สนามฟุตบอล มิตรผลสเตเดียม ที่จังหวัดราชบุรีครับ ผมอยู่ใส่นะฮะ
คืนขี่ออกไปคุณก็เป็นหยัง ใส่มังกรไอ้ดีมังกร
ผมพ่อวะ
อ่านทางในมัน
อย่าเข้าไปไกลหลายย่ามออกผิดเบื้องย่ามออกนี่ บ่มีมิตรห้อง
เดี๋ยว เราจะลงไปข้างล่างกันค่ะทุกคน ได้ที่จอดแล้วนะคะตอนนี้ แต่วุ้นยังไม่ลงจากรถนะคะ เฮ็ดทรงหลงเซ็งเหลงอยู่พี่น้องเบิ่ง <laughs> เฮ็ดตรงหลงเซ็งเหลงอยู่จะสิไปจังใดมาจังใด <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่จอดรถนะคะ นุ่นบอกว่าถือใจเสียตีแท้ ได้หลายคลิปแท้ๆว่าซั่น
ขับรถมาเมื่อยก็พักผ่อนตัวเนาะ
ไม่ได้หยุดเลยนะคะ
พุ่นก็เป็นจอดพุ่นได้ท้ายในรถก็ได้ก็ต้องมาพี่
จอดใส่
พุ่นเด้ของรถกระบะเขา
ลืมเอาหมวกมา แดดร้อน ตอนนี้อักอยู่เทิงรถก่อน งานเริ่มหกโมง ตอนนี้เขาก็จอดโชว์ถ่ายลงถ่ายรูป โอ้ ป้ายแดงผู้ใดวะ นั่นเด้ นั่นเด้ รถงาม ป้ายแดง
ใช่
นี่แหม <laughs> เอ้า ก็ยังว่ารถป้ายแดง ป้ายแดงยังวะ แต่บ่รู้ชื่อยี่ห้อ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานกันเนาะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ให้มาดูบรรยากาศในงานนะคะ สวัสดีค่ะ